คือ
แจ้งความในส่วนของผู้บังคับการหรือว่ามาให้ปากคำในส่วน
มีสองส่วน
ฮะ
ส่วนแรกคือผมมาให้ เจรตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบวินัย นะครับผู้การนิติเวชกับ หมอที่ชันสูตร พลิกศพนะครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งนะฮะ
ในส่วนที่มีการไป เอาจำลองนะครับบาดแผล นะโดยไม่มีอำนาจหน้าที่ นะครับแล้วก็ผู้การเนี่ยรู้แล้ว ก็ไม่มีการ ทักท้วงหรือมีการสั่งการใดๆ นะแล้วก็ไปให้ความเห็นทางด้านวิชาการนะครับ นะครับที่บอกว่าขาขวาน้องแตงโม ถูกใบพัดเรือนะครับ อันนี้เป็นเราถือว่า เป็นความผิดพลาดนะครับเพราะขณะนี้ตำรวจเนี่ยอย่างเมื่อวานที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยแถลงเนี่ย บอกว่าต้องเชื่อแพทย์ นะครับ อันนี้กำลังโยนความผิดให้หมอแล้ว แล้วก็มองว่าต้องให้หมอมา เนี่ยร่วมสอบ อีกชุดหนึ่ง เพื่อให้ชัดเจนว่าตกลงหมอ เป็นคนยืนยันกับ ทางตำรวจ หรือไม่นะครับ ตรงนี้ประเด็นของหมอกับ
ส่วนขยายความนี่หน่อยฮะว่าที่ว่าแพทย์ ไม่มีหน้าที่ในการผ่าพิสูจน์หมายความว่าไง
คือ แพทย์มีหน้าที่ในการชันสูตรพลิกศพแต่ไม่มีหน้าที่ในการไปจำลอง ไอ้ที่เอาใบพัดเรือไปจำลองกับขาน้องแตงโม เพราะมันทำให้เกิดการปนเปื้อน และให้เกิดให้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพ นะครับจริงๆแล้วมันต้องเป็นหน้าที่ของพิสูจน์หลักฐาน ไม่ใช่หน้าที่ของหมอ อันนี้แล้วใครเป็นคนสั่งให้หมอเนี่ยมาทำแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องให้หมอมายืนยัน นะว่ามีหนังสือสั่งการมาจากใคร แล้วเวลาเอาศพมาเนี่ยศพมันไม่ใช่เป็น ของกลางในคดีเนื่องจากว่ามันชันสูตรพลิกศพเสร็จตั้งแต่วันที่26แล้ว แล้วคุณมาทำวันที่4นะครับแล้ว พนักงานสอบสวนก็รู้อยู่แล้วว่าใบพัดเรือเนี่ย มันตกน้ำมามันมีสารปนเปื้อนอยู่แล้ว แล้วคุณเอามาให้ ซึ่งเป็นของกลางในคดีนะใบพัดเรือเนี่ยเป็นวัตถุพยานที่อยู่ในความดูแลของพนักงานสอบสวนเนี่ยแล้วทำไมเอามาถึงเอามาให้หมอได้ แล้วมันทำไมถึงต้องมามีการมาจำลองแบบนี้ซึ่งแพทย์ผู้การนิติเวชก็บอกว่าท่านไม่ทราบ นะแล้วมาจำลองได้ไงนี่แหละแล้วก็มีแค่เฉพาะแค่ หมอแล้วก็มีผู้ช่วยหมอแล้วก็มีช่างภาพ นะครับ มาทำอยู่ ตรงสถานที่ อยู่
คุณอัจฉริยะเคยระบุไว้ว่าเหมือน โดยไม่ได้รับอนุญาตหรือลักศพอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ก็นั่นแหละ ก็ใช่ผมว่าคือลักทรัพย์อะ
คือลักทรัพย์
คือศพเป็นทรัพย์นะครับเพราะว่าคุณแม่ของน้องแตงโมก็บอกมายืนยันอยู่แล้วว่าไม่มีใครแจ้งเขาให้ทราบ แล้วก็กฤษณะที่เป็นทนายความในขณะนั้นน่ะก็ยืนยันว่าไม่มีใครแจ้งให้ทราบ นะ คือประเด็นของตรงเนี้ยคือถ้าเขาแจ้งอ่ะมันก็ไม่ใช่ปัญหา แต่เขาต้องแจ้งให้ทางญาติทราบหรือทางทนายความทราบใช่ไหมไม่ใช่อยู่คุณมาทำเองโดยพลการ
แต่การที่หมอเขาชี้แจงว่ามันอยู่ในการควบคุมหมายถึงว่าศพร่างอยู่ในการควบคุมของนิติเวชสามารถที่จะเข้าไปดำเนินการเมื่อไหร่ก็ได้ในส่วนของการพิสูจน์
ไม่ใช่ อันนั้นคือแถ อันนั้นคือการแถ ไปดูแลกฎหมายมันบัญญัติไว้ชัดเจนว่าการที่คุณจะเอาศพจริงมาจำลองเนี่ย มันไม่เคยมีหมอคนไหนทำในประเทศไทยมีหมอคนนี้ทำคนแรกของประเทศไทย นะ แล้วก็ที่สำคัญสุดคือ คุณไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ด้านใบพัดเรือผู้เชี่ยวชาญของเรือที่คุณมาจำลองโดยเอามือหมุนเนี่ยมันก็ไม่ตรงกับบาดแผลถูกไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปเกิด การปนเปื้อนเนี่ยสมมติผมจะไปเอาใบพัดเนี่ยมาตรวจ DNA เนี่ยพอคุณเอาไปสัมผัสแล้วตอนแรกคุณตรวจไม่เจอพอคุณไปสัมผัสมันก็ทำให้ผลการเปลี่ยนแปลงได้ ถูกไหมครับต่างๆเหล่านี้ และยังบาดแผลขาข้างขวาด้านในเนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันสวนทางกันกับใบพัดเรือ นะครับมันไม่ใช่จานบินดังนั้นคุณไปยืนยันว่ามันเข้าได้กับใบพัดเรือเนี่ยนะครับบาดแผลขาข้างขวาด้านในนะ เนี่ยเราก็เลยต้องดูว่าตกลงตำรวจเป็นคนทำเองหรือหมอเป็นคนให้ความเห็นเพราะตอนนี้สองฝ่าย มันก็ไม่ตรงกัน
คือมองว่าเป็นเรื่องของการ